นี่วันนี้เราจะมาทดสอบ น้ำยา Fix and Fit นี่กับ งานขอบ หลุด แบบนี้เราก็แก้ได้นะครับ ใช้งานแบบนี้ จุ่มน้ำยา ก็ทา ตามแนว เลอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดออกได้แรกๆ มาแค่นี้ ทั่วยังเนาะตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยโดนน้ำยานั่นแหละ โอเค เท่านี้ ใส่กลับคืนไป นี่ แบบนี้ก็ จริงๆใช้กาวตาช้างก็ได้นะแต่มันจะแน่นไปแล้วมันจะแก้ไขยาก
มีตรงนี้หน่อย
อันนี้เมื่อแห้งแล้วมันยังพอแก้ไขได้มันไม่แน่นจนเกินไป
ตรงนี้มันจะ
ยังสามารถแงะออกมาได้ถ้ากาวตาช้างการแงะออกมานี่ยากมาก อาจจะเสียหายเลย อันนี้มันเอาไว้ซ่อมแซมและแก้ไขได้ เพราะมันจะอยู่ในระดับที่แน่นพอประมาณ โอเค สวยงาม ไปแล้วครับ จากเป็น Happy Good